ในที่สุดภาพยนตร์เรื่องไททานิกก็ออกฉายทั่วโลกเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องอวตารภาค สอง วิถีแห่งสายน้ำก็ยังคงทำเงินอยู่ทั่วโลก ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สาม และ สี่ ของโลกในปัจจุบันในฐานะภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของโลก ขยับตัวเลขเพิ่มขึ้นพร้อมๆกันทั้งคู่ เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ทำรายได้เกิน สองพันสองร้อย ล้านแล้วทั้งคู่เป็นเรื่องที่ สาม และเรื่องที่ สี่ ทั้งสองเรื่องเป็นผลงานของเจมส์ คาเมรอนและมีเคท วินสเลตเป็นนักแสดงทั้งสองเรื่องครับ รำลึกความทรงจำกับไททานิกได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ IMAX ด้วยบัตร M-Pass แบบไม่ต้องเพิ่มเงินและได้รับโปสเตอร์แถมฟรีหนึ่งใบด้วยครับ สำหรับโรงปกติมีฉายทั้งระบบธรรมดาและสามมิตินะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้เพื่อที่จะลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าอวตารภาค สอง The Way of Water จะขึ้นเป็นอันดับ สาม แทนที่ไททานิกได้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ